ใครสนใจท่องเที่ยวในช่วงปลายปีแบบนี้ผมมีข่าวดีๆมาฝากต่อเนื่องเลยครับ ทางคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่าททท.เปิดเผยว่าททท.เตรียมจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีครับมหกรรมเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวในประเทศและกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ การจัดงานจะมีขึ้น สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สามทุ่มจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับภายใต้แนวคิด Travel Now Free Now ยิ่งเที่ยวยิ่งดี ยิ่งเที่ยวยิ่งฟรีนะครับ
วัตถุประสงค์หลักเลยแล้วก็คือในเรื่องของการ save partner แน่นอนนะคะ partner ของเราที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆก็คือผู้ประกอบการ เราจะเห็นได้ว่าวันนี้เราจะมีการนำเสนอผู้ประกอบการจากทั่วทุกภูมิภาคกว่า สามร้อย รายนะคะในการที่จะมานำเสนอแพ็กเกจสินค้า สิ่งที่เขาจะได้ก็คือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ไปลงไปในฐานราก สิ่งที่อยากจะได้เห็นก็คือว่าตอนนี้เราจะมีการเชื่อมโยงในทุกๆมิติ สิ่งที่ได้ก็คือว่าเราอยากให้คนท่องเที่ยวหรือผู้เยี่ยมเยือนเนี่ยใช้จ่ายเงินแบบเป็นห่วงโซ่ ดังนั้นเนี่ยภาคส่วนเศรษฐกิจเราต้องตอบโจทย์แล้วนะคะว่าการท่องเที่ยวจะไม่ได้แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง การท่องเที่ยวจะต้องลงไปถึงชุมชน
ท่านที่สนใจนะครับก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amazing Thailand แล้วก็ ที เอ ที Call Center นะครับโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง ครับ